สวัสดีค่ะ ชื่อเอ๋นะคะ ค่ะ วันนี้เอ๋จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Reserve นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ Reserve นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบเจลนะคะ ซึ่งจะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ปกป้องเซลล์จากการเกิดออกซิเดชันนะคะ ซึ่งในส่วนของการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราก็คงจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนเรื่องของการปกป้องเซลล์จากการเกิดออกซิเดชันเนี่ย ก็จะมีการทดสอบที่เราเรียกว่าเป็น แคป E test นะคะ ก็คือดูว่า ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยค่ะ สามารถซึมผ่านเข้าสู่เยื่อหุ้มเซลล์ได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าสามารถซึมผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้มาก ก็แสดงว่ามันจะมีฤทธิ์ในการปกป้องการเกิดออกซิเดชัน ซึ่งจะทำให้เกิดการตายของเซลล์เนี่ยได้ดีนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัว Reserve เนี่ยค่ะ ส่วนประกอบหลักที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสารสำคัญที่มีชื่อว่า resveratrol นะคะ ซึ่งสกัดได้จากเอ่อเปลือกขององุ่น องุ่น องุ่นแดงนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากชาเขียว มีน้ำเชอร์รี่เข้มข้น ว่านหางจระเข้นะคะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากทับทิม อาคาอิ แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวสารหลักเองที่ชื่อว่า resveratrol เนี่ยค่ะ มันเป็นตัวที่ เป็นตัวหลักที่ ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีในส่วนในตัวผลิตภัณฑ์ Reserve นะคะ ซึ่งตัว resveratrol เนี่ยค่ะ จะมีผลช่วยในการกระตุ้นระบบการทำงานของยีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เซิร์ต วัน ยีนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเป็น เอ่อ เป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือเขาจะให้ชื่อเล่นๆของมันนะคะ ว่าเป็นยีนแห่งความอยู่รอดนะคะ อืม ตัวนี้ในส่วนของยีนแห่งความอยู่รอดเนี่ยค่ะ มันจะมี เอ่อ มันจะมีงานวิจัยอันนึงนะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าเรากินอาหารให้น้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะมีอายุยืนขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การกินอาหารให้น้อยลงตรงนี้เนี่ย เรากินให้น้อยลงในเชิงของพลังงานนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะ เขาก็มีการทดสอบใน ในหนูทดลองนะคะ ก็จะพบว่าหนูที่กินอาหารน้อยกว่าปกตินะคะ ก็คือมันจะ จะ จะอยู่ในสภาวะที่ เอ่อ อดอาหารเล็กน้อยนะคะ จะเกิด จะเกิดการกระตุ้นของ เซิร์ต วัน ยีนเนี่ยได้ดี แล้วก็ทำให้หนูเนี่ยมีอายุยืน แล้วก็แข็งแรงกว่าหนูปกติที่กินอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ หรือกินเกินความต้องการนะคะ ทีนี้ เอ่อ สิ่งที่มันสอดคล้องกันก็คือว่าจากผลงานวิจัยตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการกินให้น้อยลงตรงนี้ค่ะ จะพบว่าตัว เซิร์ต วัน ยีนก็ถูกกระตุ้นเหมือนกัน เนื่องจากว่าปกติเนี่ยค่ะ เซิร์ต วัน ยีนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยีนที่อยู่ในร่างกายเฉยๆ โดยไม่ทำงานเลยนะคะ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อร่างกายเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เป็นอันตราย ก็คืออย่างเช่นในสภาวะอดอาหารนะคะ ทีนี้ในตัว เอ่อ ตัว Reserve เนี่ยก็มีสารที่ชื่อว่า Resveratrol ซึ่งช่วยกระตุ้นการทำงานของ เซิร์ต วัน ยีนเช่นกัน ก็คือมันจะไปตัว Resveratrol เนี่ยค่ะ มันจะไปเลียนแบบนะคะ ไปเลียนแบบไปหลอกร่างกายให้รู้สึกว่าขณะนี้เนี่ยร่างกายเราเนี่ยอยู่ในสภาวะอดอาหาร มันก็เลยทำให้ตัว เซิร์ต วัน ยีนเนี่ยถูกกระตุ้นขึ้นมานะคะ ทีนี้ผลที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ เซิร์ต วัน ยีนถูกกระตุ้นเนี่ยก็จะทำให้การทำงานของทุกระบบในร่างกายอะค่ะ ถูกกระตุ้นให้กลับมาทำงานอย่างเต็มที่ อย่าง อย่างที่ใกล้เคียงปกติมากที่สุดนะคะ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ดังนั้นเมื่อระบบต่างๆในร่างกายถูกกระตุ้นขึ้นมานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือในคนที่เป็นโรคต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการ เอ่อ ปรับฟื้นฟูสภาพให้ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นในคนที่มีไขมันในเลือดสูง อ่ะ ตัวสารสำคัญตัว resveratrol ใน Reserve เนี่ยค่ะ ก็จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวาน ลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดมะเร็งชนิดต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็ในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานนะคะ จะช่วยลดอาการภูมิแพ้ ลดระยะเวลาการ การป่วย การเป็นหวัดลงได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งในระยะหลังๆเนี่ยเราก็มักจะได้ยินบ่อยๆนะคะ ว่าในคนชราเนี่ยที่นอน นอนติดเตียงอะค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดกันบ่อยนะคะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันการอักเสบนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดจากกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ แล้วก็ป้องกันอาการหลงลืมที่เราเรียกว่าอัลไซเมอร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ เอ่อ ผลลัพธ์จากตัว resveratrol ใน Reserve นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัว resveratrol เนี่ยค่ะ มันจะไปช่วย ไปช่วยกระตุ้นให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานดีขึ้นทุกระบบนะคะ ตั้งแต่ระบบ เอ่อ หัวใจและหลอดเลือด ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหารนะคะ และระบบอื่นๆในร่างกายทุกระบบเลยนะคะ อันนี้ ทีนี้วิธีการรับประทานนะคะ ก็ Reserve เนี่ยเป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจล จะบรรจุในซองนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ สามสิบ ซอง ก็คือจะทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองในช่วงตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนนะคะ ช่วงเวลาที่แนะนำก็คือตอนท้องว่างจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าตัว Reserve เนี่ยจะดูดซึมได้ดีในตอนที่ท้องว่าง อ่ะ อันนี้ก็คือรายละเอียดทั้งหมดในส่วนของตัว Reserve นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของส่วนประกอบที่อยู่ใน ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอจบการแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ